ไม่เคยรู้พ่อมี 4 ภรรยาลูก 9 คน เปิดบ้านอุ้มอาภาสิริวัย 51 ปี ไม่ทอดทิ้งผู้เป็นพ่อดูแลไม่ห่างกาย มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี อุ้มอาภาสิริ นิติพน เผยชีวิตครอบครัวที่หลายคนไม่รู้ หลายคนอาจงงว่าพี่น้องในวงการมีใครกันบ้าง ตอนนี้หลายคนก็ยังคิดว่าเป็นพี่สาวพี่อ่ำอมรินทร์ ทั้งๆที่เป็นน้องสาว และมีใครอีกในวงการที่เป็นพี่น้องร่วมครอบครัว ล่าสุด อุ้มมาเผยเรื่องราวครอบครัวว่า คุณพ่อมี 4 บ้าน และเลี้ยงดูทุกบ้าน ลูก 9 คน พี่น้องในวงการ พี่อ่ำเป็นพี่น้องคุณแม่เดียวกัน ส่วนก้องอัครรัตน์นิติพลก็เป็นพี่น้องกันแต่คนละแม่ ทุกบ้านรักกันหมด มาเจอกันกินข้าวด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ ก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนตัวเอง 10 ขวบ เด็กๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้เป็นทุกข์ วันศุกร์ก็ไปหาคุณพ่อที่ราชตินามัยสโมสร สนามม้านางเลิ้ง พ่อเป็นตำรวจ ก็ไปตีกอล์ฟบ้าง แล้วก็กินข้าวเย็นกัน พ่อจะอยู่ที่บ้านก้อง แต่พี่อั๋นพี่อ่ำจะไปตีกอล์ฟ พ่อฝึกให้เล่นแต่เด็ก ใช้เวลาด้วยกันที่นั่น เย็นก็ทานข้าว มีไลน์ครอบครัวลูกหลานคุณอุ ส่วนชีวิตครอบครัวตัวเอง อุ้มกับสามีแต่งงานกันมา 10 ปี ต้องเข้าใจในความเป็นกันและกัน อยู่กันแบบเพื่อน ให้กำลังใจกันและกัน ทำให้คนที่รักที่อยู่รอบตัวดีกว่า ไม่รู้เวลาเราหรือเขาจะน้อยกว่ากัน ต้องทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ทุกอาทิตย์ เห็นท่านกินข้าวแล้วมีความสุข อะไรที่จะทำ ต้องทำทันที เพราะไม่รู้พรุ่งนี้เราตื่นมา จะร้องอูแวกลายเป็นชาติหน้าไปแล้วหรือเปล่า ล่าสุดวันเกิดคุณพ่อ ลูกๆจึงต้องมารวมตัวกันแบบอย่าได้ผิดนัด คุณพ่ออายุครบ 91 ปีพอดี นี่แหละความสุขของพ่อ ลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตา รอยยิ้มแฉ่งของพ่อแม่ช่วยเติมพลังให้หัวใจลูกได้เต็มเปี่ยมจริงๆ